กราบสวัสดีทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เฮาสิเดินทางกลับไปสู่ประเทศลาว เดี๋ยวสิมารีวิวให้เบิ่งเนาะ สำหรับผู้ใดที่อยากไปเที่ยวประเทศลาว เน้นเฉพาะก็คือเมืองปากเซนั่นเอง ว่าสามารถไปทางใด ถ้าสมมุติว่าอยู่ไทยเนาะ สิสามารถเดินทางไปทางใดแหน่ที่สิฮอดปากเซแบบง่ายๆ ก็คือให้เดินทางมาที่จังหวัดอุบลราชธานี แล้วไปข้ามอยู่ที่ลานวังเต่าช่องเม็ก ฮอดปากเซแน่นอน เดี๋ยวสิพาเมือเนาะ เดี๋ยวสิบอกวิธีละเอียดเลยว่าไปอีหยังจั่งใด ง่ายๆ น้อยเดียวเนาะ สำหรับการเที่ยวลาว แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขออันนับเบิ่งใบเบิกทางก่อนว่ายังเหลือเท่าใด เพราะว่าเข้ามาไทยนี่ก็เกือบๆ 2 เดือนพอดี พอดี พอดีว่ายังเหลือเงินกีบนี่แหละ สิพาเฮาเมือฮอดเมืองปากเซ <laughs> เดี๋ยวนับเบิ่งก่อนเนาะว่ายังเหลือจักแสนพะนะ สิว่าสาวขวัญเป็นแสนพุ้นเด้ โอ้ หลายแสนพร้อม หนึ่ง สอง สาม 20 10 แล้วก็ 10 พอดี 340,000 กีบ บ่ฮอด 1,000 บาทจ้อย เพราะว่าช่วงนี้เงินบาทเรทขึ้นเด้ 1,000 ก็ประมาณ 500,000 พะนะ แต่ว่านี่มีตั้งแต่ 340,000 กีบ ก็น่าสิประมาณ 700-800 อ่ะ ส่ำนั้นแหละ ส่ำนี้ก็ฮอดเมืองปากเซแล้ว บ่ต้องห่วง ถ้าผู้ใดที่บอกว่า สาวขวัญ ข้อยมีเงินเท่านั้นเท่านี้ ไปได้บ่ ไปได้จ้า ขนาดเฮาเนี่ย บ่ฮอด 1,000 กีบ บ่แม่น 1,000 กีบ บ่ฮอด 1,000 บาทซ้ำ มีตั้งแต่ 700-800 หรือว่า 340,000 กีบ ฮอดปากเซแน่นอนเนาะ แต่ว่าไปซื้ออันปี้อยู่ บขส. นี่ เขาบ่เอาเงินกีบเด้อ <laughs> เขาเอาเป็นเงินบาท แต่ฮอดช่องเม็กนี่ก็เขาเอาจ้า เงินกีบเขาก็เอา เอ้ย อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ขนส่งเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยสิโทรหารถแท็กซี่ เนื่องจากว่าเฮาอยู่ที่โรงแรม ต้องโทรหารถแท็กซี่ แล้วต่อไปที่ บขส. นะจ๊ะ จึงสามารถไปช่องเม็กได้เนาะ 045256111
สวัสดีค่ะ แท็กซี่อุบลค่ะ
สวัสดีค่ะ พอดีอยากให้รถมารับหน่อยค่ะ ไปส่งที่ บขส. ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวแท็กซี่โทรกลับนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็สิแม่นเบอร์แท็กซี่อุบล ถ้าผู้ใดที่มาอุบลอยากสะดวกสบาย โทรตามเบอร์นี้เลยจ้า อ่ะ เดี๋ยวถ่าจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็มาฮับ ฮอดแล้ว บขส.
98 บาท
98 บาท ค่ะ
ไปไหนต่อครับผม ไปสวนละเอียดสารคามไหม
ไปลาว
ฮะ
ไปลาว
ไปลาว
แม่น มาฮอด บขส. แล้วเด้อ แต่ว่าก่อนสิเข้าไปในฝูงชน เดี๋ยวหาแนวอัดปากไว้ก่อน อยู่หม่องนั้นสิมีบ่อนเขาเจ้าขายปี้รถ บ่ว่าสิไปไสในโซนอีสานเนี่ย เดี๋ยวไปซื้ออยู่หั้น สิไปลาว ไปไสก็แล้วแต่ <laughs> โอเค เดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยเนาะ 3 ปีแล้วที่บ่ได้มา บขส. ปกติก็สิเที่ยวตลอด ปากเซ อุบล แต่ว่าโควิดมาเขาเจ้าก็ปิดไป พอดี 3 ปีแล้วเนาะ รู้สึกตื่นเต้นอยู่เด้ <laughs> บ่ได้มาโดนเนาะ อันนั้นก็สิแม่นบ่อนขายปี้ไปช่องเม็ก อยู่นี่
ไปไหนคะ
ไปช่องเม็ก
จักคนคะ
ผู้เดียว
ก็รอบต่อไปนะคะ จ้า
ปี้ยังราคาเก่าอยู่บ่ 100 บาท
ยังอยู่ค่ะ
ราคาเก่า ราคาเดิมเนาะ
รอบ 11 โมงนะคะ
รอบ 11 โมง
100 บาท
กี่โมงครับ
ค่ะ 10 โมง 45
นี่ค่ะ
กี่โมงครับ
10 โมง 45
ไล่มาแล้ว ปี้ไปช่องเม็ก เพื่อที่จะทำการข้ามไปยังเมืองปากเซเนี่ย รอบ 11 โมง เดี๋ยวถ้ารถออก แต่ว่าตอนนี้ก็นั่งท่าก่อน เอาล่ะตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดช่องเม็กเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่ายังบ่ทันฮอดหน้าด่านเทื่อเพราะว่าบ่อนที่เรายืนนี่ก็สิแม่นขนส่งอยู่ช่องเม็กนั่นเองต้องย่างลงไปอีกจักหน่อยหนึ่งหรือว่าถ้าไผบ่อยากย่างก็สามารถขี่รถจักรหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เขาเจ้าก็มีให้บริการเดะแต่ว่าช่วงนี้อาจสิแพงแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่าน้ำมันขึ้นนั่นเอง ตั้งแต่ขนส่งไปฮอดหน้าร้านก็ประมาณ30 บาทจ้าแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ ไปจ้าไปเลยจ้า ค่ารถไปฮอดหน้าร้านเท่าใดนี่
30 บาทจ้ะ
30 บาทค่าโต แต่ก่อนมีตั้งแต่20 บาทเนาะ
แม่นค่ะน้ำมันมัน กี่
<laughs> น้ำมันบ่ไหวน้ำมันนี่พิลึก ลงขนาดบ่ <laughs> แต่ก่อนน่ะเติมแล้วขึ้นบักได้หลายบัดเดี๋ยวนี้เติมแล้วลงจนสิค่อนถัง รู้สึกว่าบรรยากาศอยู่ที่ลานช่องเม็กนี่ครึกครื้นขนาด เนื่องจากว่ามื้อที่เรามาก็เป็นมื้อหยุดยาวนั่นเอง ต่อเนื่องมาจากเข้าพรรษา เขาเจ้าก็เลยข้ามไปเที่ยวทางฝั่งลาว แล้วก็ฝั่งลาวก็ข้ามมาเที่ยวทางฝั่งไทย แบบอึกทึกนึกนองเลยทีเดียวนะคะ บรรยากาศแบบนี้ติ มันจั่งสิแม่นบ่ <laughs> ปกติแล้วมาด่านช่องเม็กช่วงโควิดนี่ก็สิโคตรเงียบเหงา บ่แม่นตั้งแต่ลานช่องเม็กเนาะ ทุกลาน แต่ว่ามาช่วงนี้ครึกครื้นขนาด บรรยากาศเก่าๆเริ่มกลับมา และผู้ใดที่สิข้ามไปฝั่งลาวต้องมีนี่เด้อ พาสปอร์ต แต่ถ้าบ่มีพาสปอร์ตก็สามารถมาเฮ็ดบัตรผ่านแดนอยู่นี่ได้ แต่ว่าบัตรผ่านแดนนี่สามารถอยู่ได้ 2 มื้อกับ 1 คืน แต่พาสปอร์ตนี่ 30 มื้อส่ำสิรอจ้า อ่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปจ้ำพาสปอร์ตเพื่อที่จะข้ามไปฝั่งลาวก่อน เนื่องจากว่าเราให้น้องสาวมารับนั่นเอง บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาฮอดไสแล้ว แต่ว่าก็สิไปถามราคารถตู้ให้อยู่ว่ามันยังเท่าเก่าหรือบ่ สงสัยขึ้นอยู่ดอก เพราะว่าน้ำมันอยู่ประเทศลาว <laughs> ค่อนข้างที่จะแพงแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ลิตรหนึ่ง 30,000 แล้วติ ประมาณนั้นล่ะจ้า โอเค เดี๋ยวเราขอไปจ้ำพาสปอร์ตก่อนเนาะ
นี่คือใบที่เอามาจากตรงโน้นเหรอ ครับ ไกลไหม
ทางไป สปป.ลาว เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ฝั่งลาวกันแล้วกันเนาะ เรียบร้อยจ้า สำหรับการจ้ำพาสปอร์ตจากฝั่งไทย ยังเหลือตั้งแต่ฝั่งลาว แต่ว่าเฮาก็เข้ามาอยู่ในเขตแดนของประเทศลาวแล้วเด้อ ยังบ่ทันแม่น ยังบ่ทันแม่น ต้องย่างออกจากนี่ก่อน หรือว่าลอดอุโมงค์ออกไปก่อน จั่งสิแม่นฝั่งลาวจ้า Amazing นะคะ มีลานช่องเม็กนี่นะจ้า Amazing <laughs> ลอดอุโมงค์ไปแป๊บเดียวฮอดฝั่งลาว ถ้าอยู่ฝั่งลาวก็ลอดมาแป๊บเดียวฮอดฝั่งไทย Amazing บ่ล่ะ Amazing บอกแล้ว นี่เลยจ้า สุดเขตแดนประเทศไทย ช่องเม็ก อุบล เนี่ย เอ้ย ฮอดลาวแล้ว มาฮอดนี่ก็ถือว่าฮอดลาวแล้ว เดี๋ยวเราสิไปมุดอุโมงค์ <laughs> เพื่อที่จะข้ามไปฝั่งลาว 3 ปีที่บ่ได้มาสัมผัสอุโมงค์ย้อนเวลา <laughs> เดี๋ยวขอย้อนเวลาหาอดีตก่อนบาดหนึ่ง โอ้ย บรรยากาศเก่าๆเริ่มกลับมา <laughs> สมัยนั้นก็สิเที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างปากเซหาอุบล ฮอดฝั่งลาวแล้วเด้อ เพียงตั้งแต่ลอดอุโมงค์มา ก็ฮอดฝั่งลาวแล้ว Amazing นี่เลยจ้าฝั่งลาว นี่เบื้องนี้ก็สิแม่นฝั่งลาว ฮอดแล้ว หลังจากที่ จากวันไป2 เดือน บ่ฮู้ว่าน้องสาวมาฮอดหรือบ่ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราขอตัว ไปจ้ำพาสปอร์ตก่อน อันนี้ก็สิแม่นด่านทางเบื้องฝั่งลาวแต่ว่าเราบ่ได้จ้ำพาสปอร์ตอยู่ใน อาคารหลังนี้เด้อ เดี๋ยวสิพาย่างไปจ้ำพาสปอร์ตอยู่เบื้องพู้นมันสิมีตึกหลังน้อยๆเดี๋ยวสิพาย่างไปเนาะ สำหรับบ่อนนี้ก็สิแม่นบ่อนที่จ้ำพาสปอร์ต ไปลาวมาไทยถ้าผู้ใดที่สิไปลาวก็ต้องมาจ้ำพาสปอร์ตอยู่ตึกนี้ถ้าสิมาไทยก็ต้องมาจ้ำพาสปอร์ตอยู่ตึกนี้เช่นเดียวกันอ่ะเดี๋ยวเราสิไปจ้ำพาสปอร์ตเพื่อที่สิกลับไปสู่เมืองปากเซ <laughs> คันบ่ไปจ้ำพาสปอร์ตนี่เมือเมืองปากเซบ่ได้เด้เมื่อได้อยู่แต่ว่าตอนสิมาไทยเทื่อหน้านี่มาบ่ได้จ้ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องไปจ้ำจ้ะ ก็สิประมาณนี้สำหรับ ไปลาวมาไทยไปไทยมาลาว บ่มีหยังยากเลยง่ายๆ เรียบร้อยเบิดแล้วทั้งฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยตอนนี้ก็ท่าตั้งแต่น้องสาวมารับ บ่ฮู้ว่าตอนนี้มาฮอดไสแล้วแต่ว่าคิวรถที่สิเข้าไปในเมืองปากเซ บ่ได้อยู่นี่เด้อต้องลงไปอีกจักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแต่ว่าถ้าผู้ใดที่เข้ามาบ่ต้องห่วงว่าสิได้ย่างลงไป มีรถจักรหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์รับส่งจ้า เดี๋ยวถ้าน้องสาวมาเดี๋ยวสิพาไปถามราคารถตู้ว่ายัง100 บาทคือ 2-3 ปีย้อนหลังหรือบ่ แต่คือสิบ่คือเก่าเนาะ <laughs> แต่ขนาดตัวเราเองก็ยังบ่คือเก่าเนาะ ตอนอัน2-3 ปีย้อนหลังก็ยังอ้อๆอยู่ บัดพอมาฮอดตอนนี้ก็นะ บ่อยากสิเว้าถึงสภาพร่างกายหน้าตาทรงผมเปลี่ยนไปตามกาลเวลาอ่ะตอนนี้เดี๋ยวถ้าให้น้องสาวมา อันนี้ก็สิแม่นคิวรถตู้อยู่ที่ฝั่งลาวถ้าผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ย่างลงมา ขึ้นรถตู้อยู่หม้องนี้หรือว่าสิขี่รถจักรมาก็ได้เดี๋ยวสิไปถามเขาเจ้าว่า จากช่องเม็กไปปากเซราคาเท่าใด รถตู้จากซองเมกไปปากเซ่เท่าไหร่ดิ
ขี่แบบไหนขี่เหมาหรือว่าแบบ
รถตู้ธรรมดา
โอ้ธรรมดาคนละ200
คนละ200
แม่น
ขึ้นเนาะ
แม่นแม่น
น้ำมันมันแพงเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่นน้ำมันแพง สิเมื่อบ่หรือว่าถามซื่อๆสิไปบ่
มีรถมาหับแล้วมีแต่ถามราคารถซื่อๆบ่เทื่อมื้อหน้ามา200 บาทสำหรับ ช่องเม็กไปฮอดเมืองปากเซ ปีก่อนมีตั้งแต่บ่แม่นปีก่อน 2-3 ปีหลังมีตั้งแต่100 บาทตอนเที่ยวอุบลดูๆแต่ว่าช่วงนี้ก็คือว่าแหละทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลง สถานการณ์มันก็บ่คือเก่า นี่อันนี้ก็สิแม่นรถตู้ประจำทาง อันนี้ก็สิแม่นด่านเก็บเงินเข้าสู่เมืองปากเซ ด่านสุดท้ายแล้วเด้อ เพราะว่าออกจากช่องเม็กมามันก็สิมีอีกด่านหนึ่งแล้วก็ มีอยู่นี่ด่านหนึ่ง สำหรับ การเก็บเงิน ค่าทาง อยู่ที่ เมืองปากเซ ไปหาเมืองโพนทองแล้วก็เมืองโพนทองมาหาเมืองปากเซ ถ้าสิไปช่องเม็ก ขึ้นมาจากปากเซก็เสีย 20,000 กีบ ส่ำนั้นล่ะจ้า แต่ว่ามาตั้งแต่ช่องเม็กก็เสีย20,000 กีบคือกัน